สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ชาวช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับน้องฟิวมาอีกแล้ว มาเอารถเข้าใหม่มาฝากกันเลยนะครับ คันนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ กับเจ้า TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ENTRY ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ เก้าหมื่น นะครับ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยาก เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สภาพรถสวยเกรด A นะครับ บอกเลยว่ารถของเราไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันหลังการขาย ฟรีค่าแรงให้ตลอดสัญญานะครับ บอกเลยว่าได้ในส่วนของตัวรถสภาพโคตรสวยแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกได้นะครับ น้องฟิวมีทั้งหมด สาม สาขานะครับ มีสาขาสุราษฎร์ธานี สอง สาขา และกรุงเทพอีก หนึ่ง สาขานะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนี่ ตัวรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ก็กระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะครับ นี่โลโก้โตโยต้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ บอกเลยว่าสวยๆนะครับ ไฟหน้าไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับโคมไฟใสๆแบบนี้เลย โคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยมากๆนะครับ ในส่วนของตัวยางนะครับนี่ ในส่วนของตัวยางนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทุกคน ยางใหม่อยู่เลยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ขอบ สิบห้า ล้อกระทะเดิมๆโรงงานนะครับ บอกเลยว่าสภาพยังโคตรใหม่โคตรสวยโคตรแจ่มนะครับ ใช้งานยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ก็จะได้ในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้นะ นี่สวยๆเลย มาเรามาดูในส่วนของประตูนะครับ นี่หัวน็อตนะครับเม็ดอาร์ครูกลมเดิมโรงงานนะครับแผ่นเพจเดิมๆโรงงานเป็นเพจปี สองพันยี่สิบสอง นี่หัวน็อตนะครับ จุดแต้มสีเดิมนะครับ สภาพสวยๆ นี่เม็ดอาร์ครูกลมเดิมนะครับ เม็ดอาร์ครูกลมเดิมโรงงาน บอกเลยว่าสภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับ ได้ในส่วนของตัวเบาะผ้า ตัวเบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวเบาะผ้าสีดำรอยตะเข็บสีน้ำเงินนะครับ นี่ สภาพสวยๆนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะมาในส่วนของคอนโซลสีดำนะครับ นี่ ก็ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เด่นเลย ฝ้าของเขา ฝ้าของเขาจะเป็นสีดำ นี่ เท่มากนะ ฝ้าสีดำดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ อ่า ดูแลรักษาโคตรง่ายนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับคอนโซลตัวรถก็จะเป็นสีดำ คอนโซลตัวรถก็จะเป็นสีดำ ตรงนี้จะมีในส่วนของที่วางของ เป็นเก๊ะหน้ารถนะทุกคน เป็นเก๊ะหน้ารถ ก็จะมีนะครับนี่คู่มืออุปกรณ์การใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวรถ นี่ สภาพสวยๆนะครับ นี่นั่งคือนั่งสบายเลยนะ คือนั่งสบายเลยยืดขาได้สบายเลยนะครับ ทุกคนนี่ บอกเลยว่า สภาพรถ สวยมากๆ สภาพรถสวยมากๆเลยในส่วนของตัวรถ ใครที่กำลังมองหา ใครที่กำลังสนใจ น้องฟิวถือว่าตอบโจทย์หลายๆคนเลยทีเดียว ตัวรถบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ น้องฟิวบอกเลยว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ตัวรถน้องฟิวรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ อ่ะ ดูรอบๆคันกันต่อ นะครับ นี่ น้องฟิวแกะแมทอาร์คให้ดูแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ แกะให้ดูยัง อ่า แมทอาร์คนะครับนี่ รถสภาพสวยแน่นอนนะครับ มาต่อในส่วนของด้านหลังกันต่อ ในส่วนด้านหลังก็จะมีในส่วนของปุ่มล็อกเด็ก ปุ่มล็อกเด็กแล้วก็หัวน็อตเดิมๆนะ ด้านข้างก็ตัดด้วยพลาสติกเป็นสีดำ นะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยๆ แมทอาร์ค เดิมโรงงาน แมทอาร์คเดิมๆโรงงาน นี่ ตัวด้านหลังไฟท้ายของเขาไม่มีคราบเหลืองเลย ไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลย ตัวยาริสก็จะเป็นโครเมียม ที่ปัดน้ำฝนสปอยเลอร์มีมาแล้วเรียบร้อย นี่ใครสนใจตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ฟิล์มละลายฝ้ายังใหม่อยู่เลย นี่เป็นแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้เลย เป็นแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้เลย จะมีในส่วนของหัวน็อต หัวน็อตก็เดิมๆนะ หัวน็อตเดิมๆ ด้านหลังกว้าง ใส่ของได้เยอะเลยทีเดียว ตรงนี้ก็สามารถ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ เขาเรียกว่า อ่า น้ำยา เออ น้ำยา น้ำยานะครับ แล้วก็ที่ปั๊มลม สูบลม ก็มีมาแล้วเรียบร้อย สภาพสวยๆ หัวน็อตเดิม แมทอาร์คเดิมนะครับ แผ่นยางเดิม นี่กดไปเป็นรูปเล็บแบบนี้เลย อ่า สภาพรถสวยมากๆ ใครสนใจตัวนี้สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย ส่วนของด้านหลัง ก็จะได้ในส่วนของเบาะผ้านะทุกคน ก็นั่งสบายๆนะครับ สามสี่ คนคือสบายแน่นอน นั่งด้านหลัง สามถึงสี่ คนสบายแน่นอน นี่ กว้างๆแบบนี้เลย แมทอาร์คหัวน็อตเดิม แมทอาร์คหัวน็อตเดิมโรงงาน นี่ ใครสนใจเจ้า Toyota Yaris ตัวนี้นะ ติดต่อมาได้เลย นี่ กระจกออโต้ กระจกไฟฟ้า หัวน็อตเดิม เม็ดอาร์คเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมๆ ภายในกว้างขวาง เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่า นี่กุญแจได้กุญแจรีโมทด้วยนะ นี่ กุญแจรีโมท ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลย ด้านซ้ายเปลี่ยนวิทยุนะครับ ปรับขึ้นปรับลง เพิ่มเสียงลดเสียงจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ปุ่มโหมด home ก็ปิดเสียงโหมด home ตรงนี้ก็จะเป็นรับสายวางสาย พวงมาลัยสามก้านหุ้มหนัง กึ่งกลางตัวรถเป็นโลโก้เป็น อ่าโครเมียม บอกเลยว่าสภาพรถสวยมาก ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ถือว่าเลขไมล์เป็นเลขไมล์ที่น้อยมากๆเลยนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับ ปรับกระจกแบบออโต้ ด้านขวากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ใครสนใจคันนี้น้องฟิวบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก หน้าจอของเขาได้ในส่วนของหน้าจอวิทยุ มีในส่วนของ ยู เอส บี มาแล้วเรียบร้อย บอกเลยว่าสภาพสวย แอร์เย็น แอร์เย็นฉ่ำเลย สตาร์ทปุ๊บเย็นปั๊บ คือสตาร์ทแล้วก็ไม่ถึง สิบ วิเย็นเลย ต่างกับรุ่นอื่นๆ รุ่นอื่นๆ บางทีต้องสตาร์ทรถสักพักหนึ่งหรือว่าต้องขี่ก่อนถึงจะเย็น ตัวนี้สตาร์ทปุ๊บเย็นปั๊บ นี่ ไฟขอทางจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ปรับได้สองระดับก็คือตรงตัวและตัว ตรงตัวและขา ปรับได้สองแบบ แอร์ อันนี้คือความแรงของพัดลม ปรับได้ถึงสี่ระดับ นี่ อาจจะได้ยินเสียงนะในกล้อง อันนี้คือความเย็นของแอร์นะครับ สามารถปรับได้นะครับ นี่ ปรับไม่ต้องเยอะนะครับ เย็น แอร์เย็นมากนะครับ สวยๆเลย ที่วางแก้วน้ำสองจุด เกียร์ออโต้ ขั้นบันได ตรงนี้เบรกมือ power outlet หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ช่องใส่ของก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ ไฟเปิดได้ปกติซ้ายขวา ฝ้าสีดำ นี่ ฝ้าสีดำแบบนี้เลย สวยๆ เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ย เบาะสวยๆ ระบายระบายความร้อนได้ดีนะ นี่ สำหรับใครที่สนใจนะครับ กับเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่งจุดสอง Entry ไม่เพียง เก้าหมื่น กว่า ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด เอกสารเพิ่มเติมน้องกาฟิวได้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย